สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ Wake Up Thailand นะครับตื่นมารับอาหารสมองเปิดมุมมองใหม่ๆที่นี่ทาง Voice TV ครับสวัสดีครับจันศิโรจน์นะครับ
สวัสดีครับคุณปลื้มครับ
สวัสดีครับคุณชูวัฒน์ครับ
ครับสวัสดีครับ
คือจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยนะมันเป็นวันแรงงานใช่ไหมฮะ
ครับ
วันที่หนึ่ง ซึ่งสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันซ้ำเติมเนี่ยความรู้สึกของคนยากคนจนที่เขาเหน็ดเหนื่อยกันอยู่เนี่ยนะฮะก็คือมีการเหมือนกับอวยพรวันแรงงานจากนายกรัฐมนตรี ที่คนที่เขาเดือดร้อนอยู่เนี่ยเขาไม่ต้องการให้เป็นนายกอ่ะ
แกอวยพรยังไง
แกคือเห็นในเพจใช่ไหมฮะ
ฮะ
มันมีเพจนายกรัฐมนตรีอ่ะ
ฮะ
แล้วก็มีหน้าบิ๊กตู่ซึ่งแค่นั้นก็เพียงพอแล้วนะแล้วเหมือนกับว่านี่คือนายกรัฐมนตรีที่แคร์กับ
นายกที่ไม่ขึ้นค่าแรงมากที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ค่าจ้างขั้นต่ำในประเทศเนี่ยนะ
คือ
จะมาอวยพรเรื่องแรงงาน
คือจริงวันนี้นายกเว้นวรรคการอวยพรแรงงานไปก็ได้
อยู่เงียบๆไปดีกว่า
อยู่เงียบๆไปดีกว่ามันเหมือนกับจู่ๆผมออกมาบอกว่าเฮ้ยรณรงค์ให้เลิกใช้พาราคอตคืออันนั้นไม่ใช่ผมไงเข้าใจผมป่ะ คือแบบคุณต้องมาถูกงานหน่อยไง คือวันแรงงานไม่ใช่วันของคุณ
ใช่แล้วมันเป็นวัน
คือคุณหลบไปเลยดีกว่า
มันเป็นวันที่วิกฤตแรงงานเนี่ยกำลังเกิดขึ้นเต็มไปหมดภาพสะท้อนเรื่องฆ่าตัวตายภาพสะท้อนเรื่องคนอดอยากไม่มีกินภาพสะท้อนคนตกงานมันมาประเดประดังหมดเลยวันนี้ยัง อะไรเนี่ยเขาเรียก
ยังดันมาอวยพรวันแรงงานอีก
ดันมาเดินหน้าเข้าไปแสงไฟ1 พฤษภา
ว่าอยากจะมีส่วนร่วมนะฮะ ก็นะแต่ว่านะฮะ
ครับ
ก็แต่ว่าปัญหา
แต่ก็ไม่เป็นไรนะก็นอกจากคุณปลื้มก็ไม่มีใครพูดถึงแก
ก็
ก็อย่างว่าแหละมันเป็นงาน
ไม่มีใคร give a damn
คือผมส่องเฟซตั้งแต่เช้าเนี่ยเห็นนายกลอยหน้ามาใน
ฮะ
เรื่องวันแรงงาน คือจริงๆวันนี้มันมีข่าวซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีอีกครั้งนะฮะ
ครับ
เขาจะหวังว่าศบคอ่านตัวเลขตัวเองด้วย <laughs> คือเขาแถลงออกมาเนี่ยนะฮะ วันนี้นะฮะตกลงแล้ว6รายเองนะฮะที่ติดเชื้อเพิ่ม6รายเองนะครับ
ครับ
ครับ6 รายเนี่ยเป็นรายที่ไปในสถานที่ชุมชน
ที่
อืม
ไปตลาดนัดและติดเนี่ยแค่1ฮะ
แค่หนึ่ง
ครับ
5รายเนี่ยเป็นพื้นที่กลุ่มเสี่ยงอยู่แล้วแล้วก็เขาใช้วิธีการตรวจเชิงรุกเข้าไปในเฉพาะจังหวัดยะลา
อื ม อืม
แสดงว่าตรวจเชิงรุกที่เขาทำกันในหลายจังหวัดเนี่ย ก็พบคนซึ่งติดเชื้อ
ครับ
ก็มีประสิทธิภาพ
ก็มีประสิทธิภาพอันนั้นก็เป็นพื้นที่เสี่ยงอ่ะพื้นที่ที่ยังมีการแพร่ระบาดเขาก็ ไม่ได้แปลว่าเขามีเชื้อนะฮะบางที
อืม
ถ้าไม่ตรวจเนี่ยก็อาจจะหายไปเองใน14 วัน
ใช่ใช่
อ๋อคืออันนี้ไม่ใช่ป่วยสาหัสอะไรแต่ว่าไปตรวจแล้วเจอเชื้อแล้วปรากฏว่าที่ไปติดมาจากสถานที่ชุมชนนะอาจารย์ศิโรจน์
ไม่ใช่ยังไม่มีอาการ
ครับ
ติดมาอย่างเช่นตลาดนัดสถานที่ท่องเที่ยวอะไรเงี้ยที่เขาพยายามจะปิดกันอยู่เนี่ยนะฮะแต่ว่าค่อยๆเปิดเนี่ย
ครับ
ฮะอยู่ในกทมเนี่ย
แค่หนึ่งคน
หนึ่งฮะ
อืม
แต่แสดงว่ามันก็ยังมีเชื้ออยู่
ก็มีคือเชื้อเนี่ย ถ้ามันคือมันที่ผ่านมาเนี่ย 3,000 คนเนี่ยเราวัดจากคนที่มีอาการ
อ่าฮะ
อืม
ถ้าเราไม่ตรวจเชิงรุกเนี่ยคนเหล่านี้จะไม่ถูกนับ
อ๋อ ตรวจเชิงรุกคือเข้าไปถึงตรวจหมดเลย
ไม่เป็นอะไรก็ตรวจ
ไม่เป็นไรก็ตรวจ
ปุ๊บเป็น
ก็ถูกรายงาน
ก็ถูกรายงานแต่ว่าอย่างว่าแหละฮะคือบ้านเราเนี่ยคงเข็ดแล้วว่าเราเจอผู้นำเผด็จการ1คนมันสร้างความเสียหายเยอะเราก็คิดว่าติดเชื้อ1คนเนี่ยจะสร้างความเสียหายเยอะตามไปด้วย
คือหนึ่งคนนี่ทำเป็นเหมือนกับเป็นร้อยคือโอเคแต่มันแปลว่าไวรัสนี้มันยังไม่ได้หายพ้นไป
ก็ไวรัสทุกอย่างมันไม่หายอยู่แล้วครับ
มันไม่หายอยู่แล้ว
มันไม่มีไวรัสไหนหายไปจากโลกอยู่แล้วครับ
คุณปื้มเป็นหวัดมากี่ปีอะ
เออ
หายไหม
ใช่
หวัดเนี่ยไวรัสฮะ
มันก็ยังมีอยู่
มันก็มีอยู่อะฮะ
คนที่มีเชื้อเอดส์ในประเทศไทยนะผมไม่อยากจะเปรียบเทียบนะ
ก็ยังมีอยู่ ครับ
แต่ว่าคนที่มีเชื้อเอดส์ในประเทศไทยนะผมดูตัวเลขล่าสุดนะฮะ
ครับ
อัตรา ต่อประชากรซึ่งสามารถมีเพศสัมพันธ์ได้เนี่ยนะฮะ 1% 1% นี่ตัวเลขผมดึงมาจากเว็บเลยขององค์กรระดับประเทศเลย
อันนี้ตามไม่ทันแล้วหมายถึงยังไงนะครับ
คือผมกำลังจะบอกว่าคือพูดง่ายๆคุณไม่สามารถปราบให้ไวรัสไหนเนี่ยมันหายไปเหลือศูนย์ได้
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
ซึ่งผมดูเหมือนว่าอันนี้มันเป็นโจทย์ของเขานะ
ครับ
ท่านศบคโฆษกเนี่ยท่านแถลงแต่ละครั้งมันเหมือนกับว่าเราต้องไม่ลดกว่าจนกว่าไวรัสนี้ จะหายไป
ครับ
ซึ่งโจทย์อย่างเงี้ยผิด
ไปตั้งโจทย์ว่าต้องหายไปเลย
แล้วเป็นโจท ย์ที่พูดจริงๆเป็นโจทย์ลวงโลกด้วยนะเพราะว่าคุณนับเฉพาะคนซึ่งมาตรวจกับคุณไงแต่คุณไม่ได้ตรวจทั้งประเทศนี่คือถ้าคุณบุกเข้าไปในโรงพยาบาลคุณอาจจะไปสแกนเจอหมอซึ่งใกล้ชิดผู้ติดเชื้อแล้วติดก็ได้
เป็นโจทย์
มันก็มี
คือในความเป็นจริงไอ้ตัวเลขที่6คนหรือ0คนซึ่งเขาอยากเห็นเนี่ยมันไม่ได้สะท้อนความเป็นจริงอะไรเลยนะ นอกจากสะท้อนปริมาณของคนที่ตรวจแล้วเจอเชื้อแค่นั้นเอง
นะฮะวันนี้ผู้ซึ่งเสียชีวิตเพิ่มเติมนะครับคือ0นะครับไม่มีเพราะฉะนั้นตัวเลขผู้ตายสะสมเนี่ยอยู่ที่54แต่ว่าถ้าไปดูตัวเลขซึ่งน่าจะทำให้รู้สึกว่าระบบสาธารณสุขเรารับมือได้หลังจากนี้เนี่ยก็คือผู้ซึ่งยังรักษาอาการอยู่ในโรงพยาบาลรักษาอาการอยู่ผมไม่ได้โกหกนะฮะต
ครับ
ครับ
ัวเลขศบคเอง187คนเองคุณชูวัฒน์
อืม
ครับ
187คนที่ยังเหลืออยู่ในโรงพยาบาล
187คนนี่เป็นผู้ป่วยหนักเท่าไหร่
ประมาณวันนั้นคุณชูวัฒน์ผม 50-60
ไม่ถึง 50แล้ว ฮะ ยังน้อยมากฮะ
อืม
คือหมายถึงว่าไม่ได้หมายถึงว่าแต่ละชีวิตมีคุณค่านะแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยกับศักยภาพเตียงที่เรารองรับย้ำอีกที ศักยภาพเตียงที่เรารองรับเป็นหมื่น
187 คนเนี่ยนะฮะเหลืออยู่เนี่ยนะฮะน้อยมากมาก
ผมก็
ไม่ว่าคุณจะเอาเบนช์มาร์กประเทศไหนในโลก
คือผมว่าตอนนี้คนเริ่มเห็นด้วยแล้วว่าเฮ้ย มันเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆแล้ว แล้วคนก็เริ่มมาพูดเรื่องช้าเนี่ยมาตรการต่างๆคลายล็อกช้าเนี่ยหนักหูขึ้นเรื่อยๆแล้ว
อืม
นะฮะ
เริ่มจะเป็นเอกฉันท์แล้ว
ครับเฮ้ยผมเข้าใจว่าเราสามารถตัดสัญญาณไปฟังโฆษกศบคนายแพทย์ทวีศิลป์ วิษณุโยธินได้นะฮะ
ครับ
ถ้าเป็นไปได้ในช่วงนี้ยังจบแล้วเหรอโอเคโอ้โห
จบแล้วครับรองนายกแถลงจบแล้วครับ
เสียดายมากเลย
ครับ
คิดถึงอยู่พอดีเลย
ไม่ได้ฟังท่านรองอ่ะพูดแล้ว
หวังว่าวันนี้คงไม่
เฮ้ยสำหรับผมคุณทวีสินคือรองนายกตัวจริงของประเทศตอนนี้ฮะ
คือ ไม่แต่ว่าผมรู้สึกว่าอารมณ์คือ
เผลอๆเนี่ยกลับไปกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยหมอหนูเนี่ยเห็นทวีสินต้องไปเปิดประตูรถให้แล้ว
ใหญ่มาก
ความยิ่งใหญ่ของทวีสินตอนนี้เนี่ยยิ่งใหญ่มาก
คือพูดอะไรออกไปโหเจ้าหน้าที่ตำรวจวิ่งทำตามหมดเลย
อ๋อแน่นอนฮะ
บิ๊กทวีสินน่ะ
ถ้ารถมาสวนกันหน้ากระทรวงสาธารณสุขนี่รถอนุทินต้องหลบให้ทวีสินก่อนตอนนี้ ถ้าเข้าลิฟต์เนี่ยทวีสินเข้าก่อนอนุทินอนุทินต้องเป็นคนกดลิฟต์ให้ทวีสินตอนนี้
คือ
เขาอยู่กับนายกตลอดไง
ครับคือต้องยอมรับนะว่าอิทธิพลของนายแพทย์ทวีสินตอนนี้ไม่ธรรมดา
ครับไม่ธรรมดา
คือกล่อมประสาท คนทั้งบ้านทั้งเมืองได้ทั้งวันเลยว่าโอ้โหคุณไม่ต้องลดการ์ดในชีวิตนี้จนกว่าไวรัสมันจะพ้นไปนี่คือสภาวะฉุกเฉินที่โอ้โหต่อวันติดเชื้อ6คน
ครับ ครับ ครับ
แต่ก็โดนด่าเยอะนะ
โดนด่าทุกวัน ยกเว้นคนที่ไม่ได้ฟังรู้หรือเปล่าผมเพิ่งรู้ว่าทำไมก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ด่า
อืม
เพราะว่าผมไม่ได้นั่งฟังแถลงเองสักชั่วโมงหนึ่ง
อืม
เมื่อวานนี้ผมบังคับตนเองเนี่ย
อืม
ชั่วโมงครึ่ง
ลองฟังดูหลังจากแถลงตัวเลขเนี่ยจะเริ่มเห็น
โอ้โห เริ่มออกอาการ
ครับ
อืม คุณปื้มพูดเรื่องที่ผมพูดไปเมื่อ3 อาทิตย์ที่แล้วนะฮะ
เข้าใจผมดีเลย์อันนี้ผมดีเลย์เพราะว่าผมไม่ได้ตั้งใจฟังแถลงทวีสินทุกครั้งไง โอเคคราวนี้คืออย่างนี้อย่างไรก็ดีนะฮะถ้าพูดถึงมาตรการที่เขาแถลงออกมานะมาตรการที่แถลงออกมานายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านย้ำอย่างนี้
ครับ อันนี้นายกประยุทธ์หรือนายกทวีสิน
นายกประยุทธ์ย้ำ
อ๋อนายกประยุทธ์
นายกย้ำแต่ว่าอันนี้ย้ำผ่านเข้าใจ
รอง
คุณ
ว่า
นายกทวีสิน
นฤมล
ผ่านคุณนฤม
อ๋อ
ลพินโยสินวัฒน์
ผ่านว่าที่รัฐมนตรีนฤมลคือตอนนี้เวลาเราพูด
รัฐมนตรีช่วยนะ
เราต้องเห็น background ทุกคนไง
เฮ้ยคลังนะเว้ยโทษที่
ทานนายกประยุทธ์ท่านรองนายกทวีสินแล้วก็ท่านว่าที่รัฐมนตรีนฤมล
นี่คือรัฐมนตรีช่วย
เพราะรายการเราคือรายการวิเคราะห์ใช่ไหมครับ
ว่าที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะพี่
ใช่ใช่
ไม่ใช่เด็กๆนะฮะ
ครับ
ก็ขอให้เจริญเจริญครับ อวยพรกันไปฮะ
คุณนฤมลเขาบอกท่านนายกย้ำอย่างนี้ท่านนายกเน้นย้ำว่าการควบคุมเนี่ยต้องมี3ระดับระดับที่1จากส่วนกลางก็คือจากศบคกำหนดด้วยมาตรการกลางระดับที่2จากส่วนประเมินคือกลุ่มตรวจสุ่มตรวจ แล้วก็ระดับที่3คือระดับพื้นที่ต้องประสานกัน จะได้ไม่เกิดความผิดพลาดโดยที่เน้นย้ำว่าขณะนี้ถือว่าเป็นการผ่อนคลายมาตรการในระดับที่1เพื่อให้ประชาชนได้ปรับตัวแต่ต้องเป็นไปอย่างค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆผ่อนปรน เพราะหากปลดล็อกทันทีอาจจะเกิดการระบาดกลับมาอีกได้ ทั้งนี้เชื่อว่าหากสถานการณ์ดีขึ้นจำนวนตัวเลขผู้ติดเชื้อจะไม่เพิ่มขึ้น จนถึงในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมเนี่ยคุณชูวัฒน์ถ้ารออยู่นะฮะ
ครับ
รอกินข้าวกินสุกี้ในห้าง ไปกินชาบูชิในห้าง
ฮะ
นะฮะรอนะฮะกลางเดือนพฤษภาคมไม่แน่ถ้าพฤติกรรมคุณยังดีนะ
ครับ
ถ้าคุณให้ความร่วมมือนะ
ครับ
คุณจะได้กินข้าวในห้าง
ทำไมสองคนนี้หมกมุ่นเรื่องการได้เข้าไปกินของที่ห้าง
ฮะ
ไม่ใช่ห้างมันคือหัวใจของเมืองหลวงอย่างกรุงเทพมหานครและ
จังเลย
ใช่
หัวเมืองใหญ่
ใช่
คนจนเนี่ยเขาไปตากแอร์ในห้างนะอาจารย์ศิโรตม์
แต่ชาบูชิไม่น่าใช่คนจนแล้วมั้งครับ
อันนั้นก็ด้วยแหละ ชาบูชิไม่แพงเท่าไหร่นะฮะ เชื่อว่าจะเป็น
ก็แพงอยู่ฮะ
สัญญาณที่เป็นบวกแล้วก็ส่งผลให้เกิดการผ่อนปรนมากขึ้น
ครับ
นะครับคือคุณนฤมลเขาให้กำลังใจนะว่ามาตรการนี้ที่ชะลอผ่อนปรนเนี่ย
ปัญหาคือมันมีเหตุผลอะไรที่ต้อง ล็อกเขาไว้
อืม
มันต้องดูความจำเป็นว่ามันมีอะไรที่ต้องล็อกเขาไว้คุณไปดูมาตรการในห้างที่เขาประกาศออกมาเนี่ยนะเขาประกาศเขารอแล้วเขาทำมาตรการนี้มาเกือบเดือนแล้ว
อืม
ยกตัวอย่างอย่างกลุ่มเซ็นทรัลเนี่ย
เซ็นทรัลเนี่ยนะโอ้โห น่ากินมาก
น่าไปแล้ว
พูดตามตรงนะ
คือปลอดภัยมาก
คือปลอดภัยมากโต๊ะเขาเนี่ยนะฮะ นั่ง ต้องไม่หันหน้าชนกัน
ครับ
ต้องเยื้องกันโต๊ะหนึ่งมีเก้าอี้ตัวเดียวแล้วมีฉากกั้นพลาสติก
อื ม
โอ
อื้ ม
ภาคเอกชนซื้อมาแล้ว
ระหว่างโต๊ะเนี่ยเขาเตรียมไว้หมดแล้วแล้วเขาเตรียมมาตรการเจลมาตรการทำความสะอาดมีคู่มือมี
ครับ
handbook บอกว่า อะไรบ้างจะต้องทำอะไรบ้างเนี่ย ผมไม่เห็นว่าผมจะไปสัมผัสเชื้อโรคได้ตรงไหนเลยอ่ะ
ครับ
ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคุณไม่ดูเรื่องแบบนี้ทำไมถึงคิดว่าล็อกเป็นหลักแล้ว
ล็อกเป็นหลัก
คลายล็อกเป็นข้อยกเว้น
คลายล็อกเป็นข้อยกเว้นถ้าตัวเลขดีขึ้นเมื่อวานนี้ปลัดกระทรวงสาธารณสุข
อันนี้มันประหลาด
ครับ
นะท่านบอกเลยนะท่านบอก
ปลัด ปลัด
ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุข
ปลัดทวีสิน
ไม่ใช่ปลัดจริงๆผู้ใหญ่จริงๆซึ่งเป็นหนึ่งในคนสำคัญที่ให้คำปรึกษานายกรัฐมนตรีเนี่ย
อ๋อปลัดจริงๆไม่ใช่ปลัดทวีสิน ครับ
เขาบอกตัวเลขนะฮะ
อือฮึ
20 หรือ 30
อ๋อปลัดสุขุมปลัดสุขุม
20 หรือ 30 รายต่อวันถ้าไม่เกิน 20 หรือ 30 รายต่อวันเนี่ยเฟส 2 จะมากลางเดือนพฤษภาคมเพราะฉะนั้นตัวเลขที่ต้องวิ่งทะลุชนคือศูนย์แต่ว่าต้องไม่ให้กลับมาระบาดเกิน 20 ถึง
อืม
ครับ
30 ต่อวันเขาให้ตัวเลขนี้มาลอยๆ
อืม ครับ
ฮะ
ออกมานะฮะก็ต้องปฏิบัติตามอันนี้
ครับ
ก็
คือตัวเลขที่เขาบ่งชี้ออกมาว่าโอเค
อืม
ห้ามเกินนี้
ปัญหาคือ 20-30 นี้เสกได้ไหม
ไม่
ตรวจเชิงรุก
ถ้าตรวจให้เจอเหรออาจจะได้ถ้าตรวจทั้งแผ่นดินเนี่ยตรวจ70 ล้านคนอ่ะ
อยู่ดีขยันตรวจเชิงลุก โอ้โห
คืออยากล็อกต่ออ่ะ
ถ้าอยากล็อกต่อใช่ไหม ทำไมเขาอยากล็อกต่อเขาเป็นไร
ก็เรา
คือเขาไม่อยากทำเศรษฐกิจพังใช่ไหมเพราะเขาเยียวยาก็ไม่ได้ไง
แสดงว่าฉันยังมีอำนาจอยู่
ไม่แต่อาจารย์ศิโรตม์ผมว่าประเด็นนี้มันน่าคุยนะ
ครับ
คือเขาไม่สามารถเยียวยาได้คือมันก็ศักยภาพอะครับ
เขาเชื่อว่าเขาเยียวยาได้
ไอ้ที่เป็นอยู่นี่มันไม่ใช่เยียวยานะ
เขาไม่คิดอย่างนั้น
ที่เป็นอยู่นี่มันตายทั้งเป็นนะ
เขาไม่คิดอย่างนั้น
เขาจะไอ้ 5,000 นี้ก็แค่จะแจก 5,000 นี่ยังมีปัญหาอยู่เลยนะ
คิดว่ารัฐบาลคิดแบบเราไหมล่ะ
ไม่เคยคิดแบบเราเลย
ได้เคยได้ยินท่านนายกประยุทธ์เคยได้ยินท่านรองนายกทวีสินเนี่ยพูดอะไรเรื่องพวกนี้ไหมล่ะ
ครับ
แสดงว่าเขาคิดว่ามาตรการของเขาดีไง
ครับ ครับ
แต่ท่านนายกประยุทธ์กับท่านรองทวีสินก็ไม่เคยพูดเรื่องนี้เพราะว่าเขามั่นใจว่าการแก้ปัญหาของเขาว่าดีแล้วไม่มีปัญหาอะไร
ครับ นะฮะ ส่วนวันนี้เรามีคำถามประจำวันนะครับถ้าดึงขึ้นมาเนี่ยนะฮะคำถามประจำวันแล้วก็มีคำถามซึ่งเราถามท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเมื่อวานนี้นะฮะผมพยายามจะหากราฟิกมาเนี่ยจริงๆจะขึ้นหน้าจอขึ้นมา
ครับ
เนี่ยนะฮะ
อันนี้คำถามสร้างสรรค์หรือคำถามหาเรื่อง
อุ้มใครดี
อ๋อ
อุ้มใครดี
คำถามอันนี้คือผมไม่ได้ถามนะอันนี้ทีมงานคิดมา
ศศิพงศ์
เพราะว่าผมไม่เคยที่จะอยากหาเรื่องการบินไทย
ครับ
นะฮะ คุณคิดว่าการควรใช้ภาษีประชาชนไปอุ้มสิ่งใดมากกว่ารถเมล์ไทยอ๋อมัน มีสายหนึ่งที่ต้องหยุดใช่ไหม
จริงๆรถเมล์ก็ขาดทุนตลอดแหละฮะ
หรือการบินไทย ขายการบินไทยเอกชน privatize ได้ไหม
อืม
มีใครกล้าเสนอไหมสายการบินแห่งชาติแต่ว่าเป็นบริษัทเอกชนถือหุ้นใหญ่ เศรษฐีมาถือหุ้นใหญ่อะไรเงี้ย
มันจะมีเศรษฐีคนไหนอยากถือหุ้นการบินไทยอะครับ
แล้วก็คัดคอสอะไรเงี้ยปฏิรูปองค์กรอ่ะ
คือ มันมีโอกาสที่จะมาคุยกันตรงๆไหมล่ะว่ามันมีความจำเป็นอยู่ไหมไอการบินแห่งชาติ
อืม
เอาคุยกันแค่นี้ก่อนถ้ามันมีความจำเป็นถ้ามีความจำเป็นเนี่ยก็มานั่งดูกันว่าจะทำยังไงเช่นจะ
อืม
privatize หรืออะไรให้มันมีประสิทธิภาพขึ้นแล้วก็ถือหุ้นซึ่งตอนนี้เนี่ยก็โอเคไอ้
ครับ
50,000 ล้านเนี่ยเขาลงไปโดยมีเงื่อนไข
อืม
ว่าจะลดสัดส่วนของกระทรวงการคลังเหลือ 48% ลดลงมา 2% ก็คือต่ำกว่า
อืม
50 และสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงก็คือว่าสภาพของสหภาพแรงงานจะเปลี่ยนจากแรงงานสัมพันธ์ตามกฎหมายแรงงานวิสาหกิจสัมพันธ์เนี่ยนะไปสู่การที่สหภาพมีอำนาจต่อรองน้อยลง
โอ้ โอ
อืม้
มันจะมีความเป็นเอกชนมากขึ้น
แม้แต่ระบบที่ประธานบอร์ดกลับมาเป็นนายพลมันจะเลิกไหมรอบนี้คือมันหยุดไปนานแล้วมันกลับมาใหม่หลังปี57นะ
มีความเป็นเอกชนมากขึ้น ไม่หรอก ฮะ
ที่ระบบบอร์ดเบิร์ดอะไรเป็นพวกพล
เป็นบิ๊กทหาร
อากาศกลับมาเต็มไปหมดเนี่ย
คือ
มันไม่เลิกใช่ไหม
ผมคิดว่า CEO เขายังจะมาจากการสรรหาอยู่เหมือนเดิมแหละก็คือหามืออาชีพมาทำแต่ว่าบอร์ดเขาจะต้องมีทหารด้วยหรือเปล่านี่ก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติไปแล้ว
ธรรมเนียมปฏิบัติของใครอะ
ของก็ ยุคทหารเรืองอำนาจ
ไม่คืออย่างนี้ไอ้มืออาชีพเนี่ยเข้ามาทุกรอบเนี่ยพอมาเจอความเป็นจริงอ่ะสภาพองค์กรเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ไง
ยาก ใช่ ใช่แต่ว่า
นะฮะ
50,000 ล้านที่เขาลงคราวนี้เนี่ยมันต่างกับครั้งเดิมคือครั้งนี้เนี่ยพูดง่ายว่าเข้าไปล้วงลูกเรื่องการจัดการพนักงานได้มากกว่าเดิม
อ๋อโอเคนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้คือเราถามท่านผู้ชม
สรุปคือล้วงลูกการจัดการพนักงานแต่ไม่ล้วงลูกนายทหารที่เป็นประธาน
ไม่มี อันนั้นไม่เกี่ยวไง
ไปเดียวกับ
คือเขาคิดว่าคงไม่เกี่ยว
ตกลงพนักงานนี่เป็นปัญหา
เรื่องประสิทธิภาพ
หรือทหารที่เป็นประธานเป็นปัญหา
มันจริงๆแล้วมันเป็น
องค์กรที่มันผิดพลาดมาเป็นเวลานานเนี่ยตกลงมันผิดที่พนักงานเดียวหรือว่าคนที่เป็นประธานเป็นนายพลผิดด้วย
แต่ ครับ แต่พอพูดจริงนะทางเดียวที่จะแก้นะก็คือต้องขายเอกชน
ใช่
เมื่อคุณให้บริษัทเอกชนเข้ามายึดเนี่ยนะเขาจะล้างหมดแล้วเขาล้างหมดทุกอย่าง
ฮะ ฮะ
ซึ่งนั่นก็เลยยิ่งเป็นเหตุผลว่าเขาจะไม่ขายใช่ไหมเพราะว่าพวกนายพลก็จะหลุดไปด้วย
จนมันมีกำไร ไม่มีทางไม่มีทาง คือชาตินี้ไม่มีทางมันหลายเรื่องมันหลายเหตุผล
ยาก ปัญหาคือถ้าเกิดคุณบอกว่าการบินแห่งชาติคุณยังจำเป็นต้องมีหรือมีธงว่าต้องมีก็ต้องถามต่อว่าแล้วถมเท่าไหร่ถึงจะเต็ม
ไม่มันเป็นสายการบิน flagship ได้คุณชูวัฒน์โดยที่ให้คนไทยถือหุ้นแต่ว่าเป็นเอกชน
มัน
ให้เป็นเอกชน
มันทำได้
คุณทำอย่างนั้นได้แล้วคราวนี้ก็คือว่าก่อนที่คุณทำอย่างนั้นก็คือคุณก็ต้องนี่แหละถ้าเป็นมาตรการแบบนี้เนี่ยต่อไปเรื่อยๆเนี่ยช่วยตอบคำถามหน่อยว่าอะไรจะเป็น privatize ใช่ไหมและจะถมต่อไปเนี่ยจะถมแล้วเต็มใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่เอาเงินภาษีประชาชนไป
ไม่ทำไมต้องเอาคืออย่างนี้การบินไทยก็เอาเปรียบสายการบินอื่นเขาดิใช่ไหมคือภาคเอกชนก็ต้องแข่งขันกันเรื่องราคาเรื่องนโยบายแต่การบินไทยเอาภาษีประชาชนไปอุดไปเรื่อยๆเวลาเจ๊งอย่างเงี้ยนะ
ครับครับอันนี้เราถามท่านผู้ชมส่วนคำถามเมื่อวานนี้เราถามเกี่ยวกับคุณคิดว่าประชาชนจะเสียชีวิตจากการติดเชื้อพิษโควิดหรือเพราะพิษเศรษฐกิจมากกว่ากัน โอ้โหปรากฏว่าคะแนนออกมาเนี่ยค่อนข้างแบบชัดเจนมากเลยนะ
ครับ
พิษโควิดนี่แค่ 3% นะ เสียชีวิตหรือตายทั้งเป็นเนี่ย ผมได้ยินเมื่อวานนี้รายการนี้ไปสุดขั้วมากเลยนะ
ตายทั้งเป็น แล้วยังต้องอยู่ในสภาพตายทั้งเป็นไปอีกนานด้วย
ตายทั้งเป็นบางทีมันเจ็บปวดกว่านะ
ฮะ
ตายทั้งเป็นเนี่ยนะฮะ พิษเศรษฐกิจเนี่ย 97%
ครับ
โอ้โหแรงนะ มันชัดเจนมาก นะครับก็ มันเมื่อวานนี้ผมเห็นข่าวนี้ในแนวหน้าแล้วผมนำมาแชร์เพราะว่าน่าสนใจว่าในขณะที่รัฐบาลไทยเขาจะอ้างมาตรการของ WHO เนี่ย มีเจ้าหน้าที่ WHO เนี่ยนะคนหนึ่งเขาเริ่มหลุดคือบังเอิญหลุดในที่นี่คือดันไปชมสวีเดน
อืม
เขาไม่ได้พูดถึงกระบวนการสร้าง herd immunity นะ
ครับ
เขาพูดถึงกระบวนการทำ semi lockdown
ฮะ
อืม
คืออย่างนี้น่าสนใจคนที่พูดเรื่องนี้คือไมค์ไรอันนะฮะซึ่งเป็น
อื ม
เจ้าหน้าที่ผู้อำนวยการโครงการฉุกเฉินด้านสุขภาพคนนี้จะเป็นคนที่นั่งแถลงข่าวอยู่ตลอด
ตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่ๆ
แล้วก็เป็นคนที่ทำเรื่องโรคระบาดโรคอะไรโดยตรง
แล้วมัน มีช่วงที่เมื่อวานนี้เขาบอกว่า แทนที่จะล็อกดาวน์เนี่ยสวีเดนอันนี้ไม่ได้แปลผิดนะผมไปฟังเวอร์ชันเต็มภาษาอังกฤษแล้วก็พูดอย่างนี้จริงๆสวีเดนเลือกใช้การวางนโยบายสาธารณะที่เข้มแข็งเกี่ยวกับการเว้นระยะห่างทางสังคม social distancing
อืม
และการปกป้องผู้คนซึ่งอยู่ในบ้านในสถานพักฟื้นระยะยาวอย่างเช่นบ้านคนชราซึ่งสิ่งที่แตกต่างคือมันต้องอาศัยความสัมพันธ์กับพลเมืองขณะที่ประชาชนเองเนี่ยก็ต้องควบคุมและดูแลตนเองในแง่นั้นรัฐบาลสวีเดนดำเนินนโยบายสาธารณะผ่านการเป็นหุ้นส่วน กับประชากร ผมคิดว่าถ้ากลับไปสู่วิถีชีวิตปกติรูปแบบใหม่
ครับ
สวีเดนเป็นตัวอย่างสำหรับสังคมที่ไม่ล็อกดาวน์นิวยอร์กไทม์เนี่ยเขาเอาเรื่องนี้ไปนำเสนอ
New York Post
นิวยอร์กโพสต์ใช่ไหม ฮะ
New York Post
แล้วเสร็จแล้วทาง แนวหน้าเขาแปลมา แล้วผมก็ไปฟังที่เขาให้สัมภาษณ์เต็ม
อืม
ที่เขาแนะนำคือเขาแนะนำเขากำลังจะบอกว่า ถ้าเกิดจะคลายล็อกดาวน์เนี่ยแล้วรับ การติดเชื้อเพิ่มขึ้น พอประมาณ
ฮะ
แบบที่สวีเดนเนี่ยสวีเดนติดเชื้อหลักหมื่นตายหลักพัน
ครับ อืม
นี่คือหนึ่งในตัวอย่างแต่ว่ามันต้องเป็นการไว้วางใจประชาชน
ก็เป็นหุ้นส่วนกัน
ประชาชนจะมีวินัยด้วยตนเอง
อ่าฮะ
แล้ว ยิ่งไปกว่านั้นผมไปฟังที่ปรึกษาของหัวหน้าทีมแพทย์สวีเดน
อืม
เขาให้สัมภาษณ์สื่อในอังกฤษ ผู้สื่อข่าวในอังกฤษเนี่ยเขาพยายามชงเพราะว่าผู้สื่อข่าวในอังกฤษเขาเอาโมเดลอังกฤษไง
อืม
เขาชอบโมเดลล็อกดาวน์ของอังกฤษ
ครับ
ผู้สื่อข่าวอังกฤษเขาก็ถามกวนๆเนี่ย
อืม
เขาถามกวนๆนะด็อกเตอร์ของสวีเดนด็อกเตอร์สวีเดนก็กวนกลับมา ด้วยคำพูดที่บอกว่าเฮ้ย the people are not stupid
อืม
ประชาชนเนี่ยชาวสวีเดนเนี่ยเขาไม่โง่
อืม ฮะ
เราขอความร่วมมือจากเขาและเขาให้ความร่วมมือ
ฮะ
อืม
ผมฟังแล้วผมรู้สึกโอ้โหมันโคตรมันใช่เลย มันใช่เลย
แต่ปัญหาก็คือว่า
ใช่ไหม คือไม่ต้องสั่งทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่าก็ต้องทำความเข้าใจกับราคาที่ต้องจ่ายเหมือนกันไงว่าที่สวีเดนมีผู้ป่วยสะสมถึง 20,000 คน
ครับถูกต้อง
เสียชีวิต 2,400 เนี่ยมาจากขั้นตอนไหน
อืม
มาจากขั้นตอนที่มันเริ่มแพร่ระบาดแล้วล็อกแล้วอยู่ใช่ไหมหรือว่ามาตรการแบบนี้แล้วอยู่ คือ เรายอมไหม 2,400 เนี่ย เรายอมที่จะเสียแบบนั้นไหมที่จะเสียชีวิต 2,400
ถ้าคุณชูวัฒน์ถามอย่างนี้คำตอบผมก็ต้องตอบว่าไม่ยอมดิเพราะ
อืม
ฮะ
ถ้าผมตอบว่ายอมมันเหมือนกับไร้หัวใจไงแต่เอาจริงๆแล้วตัวเลขนั้นต่ำไหมต่ำนะถ้าเทียบกับโรคระบาดชนิดอื่นซึ่งเคยเกิดขึ้นในโลก
ใช่ ใช่
เพื่อรักษาสภาพสังคมต่อเนื่อง
ใช่ <coughs> ซึ่งผมก็จะบอกว่ามันต้องศึกษาต่อไงว่าประเด็นไอ้ 2,400 เนี่ยมันมาจากช่วงที่มันเริ่มแพร่ระบาดแล้วก่อนที่จะให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการดูแลตัวเอง หรือประกาศให้ประชาชนรู้พอรู้แล้วมาตรการมัน การตายเนี่ยมันเพิ่มขึ้นไหมถ้ามันไม่เพิ่มขึ้นแปลว่าแบบสวีเดนมันได้ผล ถูกไหมคือแปลว่า social distancing ที่ประชาชนตระหนักเองเนี่ยมันเป็นปัจจัยสำคัญในการ จัดการกับโรคการแพร่ระบาดโรคนี้
เพราะว่าประเด็นคือเราต้องสู้กับไวรัสนี้อย่างยั่งยืนไงอาจารย์ศิโรตม์
ครับอืม
อาจารย์ศิโรตม์เข้าใจไหมคือบอกว่า
เข้าใจเข้าใจ
ล็อกดาวน์แบบที่เราทำอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ว่าทำไม่ได้แต่ว่า
ครับ
ทำได้ชั่วคราวเท่านั้น
ถูก ถูก
หลังจากนั้นเนี่ยมันต้องมีโมเดลอื่น
อืม
ฮะ
คุณไม่สามารถล็อกดาวน์อย่างนี้ไปอีก3เดือนได้
แต่ว่ามันเป็นเพราะว่าเรามีผู้นำหรือว่ารัฐบาลซึ่งไม่สามารถออกแบบกติกาหรือโครงสร้างต่างๆให้คนอยู่ได้แบบ ปกติหรือเปล่าล่ะอย่างเช่นสมมติคุณจะบอกว่าให้คนกลับมาใช้ชีวิตปกติอย่างนี้เนี่ย ทำงานแบบปกติอย่างนี้เนี่ยรถเมล์ในกรุงเทพจะทำยังไง ใช่ไหมคือรถเมล์มันไม่สามารถเบียดได้อย่างเมื่อก่อนแล้วอย่างนี้เนี่ย
ครับ
เราเป็นสังคมซึ่งรัฐบาลจะลงทุนกับรถเมล์ซื้อรถเมล์เพิ่มทำรถเมล์เพิ่มเพื่อให้คนไม่ต้องไปเบียดกันบนรถเมล์จนเสี่ยงต่อการระบาดของไวรัสเหรอ
ถูกอันนี้ถูกเพราะประชากรเราเยอะ
ผมว่าประเทศนี้ไม่ใช่สมมติจะกลับมาใช้ชีวิตแบบปกติรถไฟฟ้า เจ้าสัวรถไฟฟ้าจะซื้อรถไฟฟ้าเพิ่มเพื่อให้คนไม่ต้องเบียดกันบนรถไฟฟ้าไหม
มันไม่น่าจะสามารถทำได้ใน
กระทรวงคมนาคมเนี่ยจะทำรถไฟใต้ดินเนี่ยจะซื้อขบวนรถเพิ่มไหมเพื่อไม่ให้คนต้องไปเบียดกันในรถไฟใต้ดิน
คือจำนวนประชากรเราสูงได้ไงใช่ไหม
ประเทศเราไม่ใช่ประเทศที่รัฐบาลจะลงทุนอะไรกับเรื่องพวกนี้แบบนี้ครับ
ไม่สูงละฮะถ้าเทียบกับลอนดอนอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าพอๆกันแต่ว่าเราไม่ลงทุน
อืม
แล้วมาลงทุนตอนนี้มันก็ไม่ทันด้วย
คือแทนที่จะไปจัดการกับการเพิ่มสเปซ ให้กับรถไฟฟ้าหรือการขนส่งหรือสถานที่ต่างๆคุณกลับไปบีบเช่นบีบด้วยเวลา
อืมอืม ห้าม ห้ามคนทำมาหากิน
บีบด้วยนู่นบีบด้วยนี่คุณไม่ไป เพิ่มตู้ขบวนของรถไฟฟ้าสักทีทั้งที่ชานชาลาคุณออกแบบมาสำหรับ8ตู้
ถูก อืม อืม
คุณก็ยังให้เขามากสุด4 ตู้อยู่
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นถ้าให้คน social distance ได้
หรือแม้กระทั่งการทำง่ายกว่านั้นคือการเหลื่อมเวลางานเนี่ยเราก็ไม่เห็นรัฐบาลประยุทธ์นายกประยุทธ์หรือรองนายกทวีสินพูดอะไรพวกนี้ไง
ใช่คือ
คือมันมีมาตรการหลายอย่างที่ต้องคิดเพื่อกลับสู่ความเป็นสังคมปกติแต่ท่านประยุทธ์และท่านทวีสินไม่พูดเรื่องพวกนี้
เอา
เขาก็เลยใช้วิธีล็อกดาวน์ไปก่อนเลย
ซึ่งการล็อก
ถูก
ง่ายๆง่ายๆมันง่ายที่สุด
ดาวน์เนี่ย การล็อกดาวน์เอาเข้าจริงๆมันขัดแย้งกับ social distancing
ถูกต้องก็คุณผมเห็นด้วยคุณชูวัฒน์
ฮะ
เขาล็อกไปอย่างนี้เนี่ยเขามันง่ายที่สุดสำหรับเขาไง
ใช่เป็นผมจะประกาศเลยว่ากิจการไหน ที่ต้องทำงานหลังเที่ยงคืน
ใช่
คุณเพิ่มเวลาให้กับคนอีก12 ชั่วโมง
ใช่คุณเพิ่ม space เพิ่มเวลา
เพิ่มเท่าตัวเนี่ยคือเพิ่มการระยะห่างจากกัน
อืม
ถูกไหมฮะเพราะนั้น ช่วยสรุปได้ไหม
ว่าเอาโมเดลไหนคุณจะ
คุณ ที่ผ่านมาคุณทำเพราะความกลัวคุณทั้งล็อกทั้ง social distancing ซึ่งมันขัดแย้งกัน ใช่ไหมช่วยสรุปว่าตกลงว่ามาตรการไหนมันได้ผล social distancing ใช่ไหมถ้า social distancing คุณต้องขยายทุกอย่าง
แล้วจริงจังกับมัน
เปิดทุกกิจการเปิดให้มันถี่ขึ้นเพื่อให้คนมันกระจายตัวออกไป
เพราะแต่ว่านั่นคือแนวทางที่ทำได้อย่างยั่งยืนนะ คือประเด็นว่ามันอยู่ที่คุณต้องเลือกทางที่เดินได้แบบ6 เดือนได้ไงถ้าคุณเลือกทางที่เดินได้แค่เดือนเดียว
ครับ อืม
แล้วคุณต้องหยุดเดินเนี่ย
อืม
มันก็ไม่ใช่ทางที่ควรจะเลือกไงใช่ไหมคือคุณเลือกได้แป๊บเดียวล็อกดาวน์แบบเนี้ย
อืม อย่างสมมุติเราพูดเรื่องโรงเรียนเรื่องการศึกษาอย่างนี้ใช่ไหมมันก็ต้องมีการพูดถึงการขยายห้องเรียนจะทำยังไงหรือว่าถ้าไม่ขยายห้องเรียนจะปฏิรูประบบห้องเรียนทั้งหมดใหม่จะทำยังไงจะลงทุนเรื่องฉากกั้นเด็กนักเรียนจะทำยังไง
อืม
ซึ่งรัฐบาลก็ไม่เห็นพูดอะไรแบบนี้ไง
อืมอืม
รัฐบาลพูดแต่เรื่องแบบนี้คือห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามทำมาหากินห้ามนั่นห้ามนี่กังวลว่าประชาชนจะไร้วินัย
อืม
กังวลว่าประชาชนจะไม่เข้าใจ new normal ไอ้วิถีชีวิตแบบใหม่เนี่ยแต่คำถามคือรัฐบาลคือตัวรัฐบาลมีอะไรที่วางแนวทางถึงการสร้างวิถีชีวิตแบบใหม่ให้กับสังคมมา
อืม
เคยได้ยินใครที่อยู่ในศบค.พูดเรื่องนี้ไหม
ครับ
รองนายกทวีศิลป์เคยพูดไหมรองพลเอกประยุทธ์เคยพูดไหม
อืม
การสร้างสังคมใหม่ New Normal แถลงกันเจ้ยเจ้าทุกวันเนี่ย
New normal
ทำอะไร
เขาเน้นเฉพาะคำที่ใช้อะเขาพูด
รัฐบาลทำอะไร
new normal ทุกวันน่ะ
ซึ่งมันซิลลี่ไง
คือไม่ต้องพูดแล้วรู้อยู่แล้วว่าต้องปรับตัวใช่ไหม
คือมันเป็นคำที่ทั่วโลกก็พูดนะแต่คำถามคือคุณทำอะไรอะ
คือเขา
ให้ new normal มันเกิดขึ้นได้
ไอ้โทษพูดเลยนะไอ้พวกเจ้าสัวที่ไปเจอนายกเนี่ยมีการปฏิรูปองค์กรตัวเองเพื่อให้มันเข้าสู่เศรษฐกิจใหม่วิถีชีวิตแบบใหม่ยังไง
ครับ อืมอืม
ร้านสะดวกซื้ออย่างญี่ปุ่นเขามีการเปิดประตูที่ใช้เท้าเปิดประตู
อ่า
เพื่อคนจะได้ไม่ต้องใช้มือจับอย่างเงี้ย
ครับ
เจ้าสัวไทยทำแบบนั้นหรือยังก็ไม่ทำ
ครับ ครับ
คือทุกคนเนี่ย
ครับ
new normal new normal วิถีชีวิตใหม่ พลเอกประยุทธ์ก็พูดคุณทวีศิลป์ก็พูดเจ้าสัวที่พบนายกก็พูดแต่มันมีใครทำอะไรอะครับ
อืม ครับครับ
เจ้าสัวที่เป็นเจ้าของมหาลัยในบริจาคเงินให้นายกแล้วมหาลัยคุณมีการเปลี่ยนอะไรขยายห้องเรียนเหรอแค่เด็กขอค่าหน่วยกิตคืนคุณยังไม่ให้เลยอะ
อืม อืมอืม ครับนะหลายเรื่องนะครับวันนี้เราสนทนากันนะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับมาคุยกันต่อนะครับ มีทั้งประเด็นเรื่องอัตราการฆ่าตัวตายเนี่ยนะฮะก็เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันเยอะในสังคมเหมือนกันนะครับ แล้วก็เรื่องอื่นๆนะครับสักครู่ครับเดี๋ยวกลับ